สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาเยี่ยมนะครับ พี่น้องเกษตรกรลูกค้าธกสนะครับ ที่เข้าอบรมโครงการ Smart Farmer นะครับ เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับของทางธกสสาขาอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ก็มีพี่น้องนะครับมาอบรมเยอะแยะนะครับ ของแต่ละตำบลนะครับ ซึ่งเป็นลูกค้าใหม่นะครับส่วนมาก และก็มีตัวแทนนะครับ บุคคลในครอบครัวเนาะที่เข้าอบรมที่ศูนย์เรียนรู้พัฒนาชุมชนอุบลราชธานีนะครับ หรือว่าศูนย์พชนะครับของอุบลราชธานี ซึ่งปัจจุบันนะครับ ศูนย์ก็ได้พัฒนานะครับ แปลงนะครับสำนักงานแล้วก็พื้นที่บางส่วนนะครับ จัดการทำเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับ และก็เป็นจุดเรียนรู้ที่น่าสนใจอยู่ในตัวเมืองอุบลราชธานีเลยนะครับ ซึ่งในศูนย์นะครับเราจะพบฐานเรียนรู้ต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฐานคนมีไฟฐานคนเอาถ่าน และฐานอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งพี่น้องสามารถติดตามรับชมได้แล้วครับ
แบบโคกหนองนาเนี่ยเราทำอยู่สองแปลงนะครับ ก็คือแปลง ยี่สิบ ไร่กับ ห้า ไร่ ห้า ไร่จะอยู่ข้างหน้านะครับ ยี่สิบ ไร่จะอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะได้นั่งรถลากเยี่ยมชมนะครับ เยี่ยมชมนั้นกิจกรรมที่มันเกิดขึ้นที่นี่นะครับ ได้รับความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายนะครับ ที่เราได้ประสานขอความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครือข่าย
เข้ามาต้องการแหล่งเงินทุนนะครับ แต่ธนาคารก็พร้อมที่จะสนับสนุนท่านขอแค่ท่านเข้ามานะครับ แล้วที่สำคัญเครือข่ายเหล่านี้ก็จะเป็นเครือข่ายสำคัญในการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล พี่น้องครับในจังหวัดอุบลเนี่ยพี่น้องเกษตรกรทั้งเป็นลูกค้าธนาคารแล้วก็เกษตรกรทั่วไปเนี่ยที่รัฐดูแลท่านผมต้องกราบเรียนว่าเยอะมาก เอาโครงการแรกก่อน ที่อยู่ตรงนี้
นี้เนี่ยควรคิดว่าได้อะไร
ในการฝึกอบรมครั้งนี้นะคะ เราก็จะได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ และน้อมนำทฤษฎีบันไดเก้าขั้นสู่ความพอเพียงนำมาปรับแล้วก็พัฒนาในพื้นที่ชุมชน
คุณผู้ชมคะการนำหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลไปปรับใช้นะคะจะทำให้ชุมชนมีแหล่งน้ำทางการเกษตรเพิ่มมากขึ้นรายได้ดีขึ้นอย่างยั่งยืนชุมชนก็มีความสุขและที่สำคัญนะคะในโครงการนี้จะมีไม้ยืนต้นเกิดขึ้นมากกว่า สิบ ล้านต้นนะคะสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นค่ะ
เรานะครับ ซึ่งเราทำในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะครับ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับ อันนี้คือที่ที่เราทำอยู่ในข้างหน้านะครับ ซึ่งก็จะมี หลายๆท่านนะครับเดี๋ยวทางคุณวา
เข้ามาต้องการแหล่งเงินทุน นะครับแต่ธนาคารก็พร้อมที่จะสนับสนุนท่านขอแค่ท่าน เข้ามานะครับแล้วที่สำคัญ เครือข่ายเหล่านี้ก็จะเป็นเครือข่ายสำคัญในการ ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล พี่น้องครับในจังหวัดอุบลเนี่ยพี่น้องเกษตรกรท่านเป็นลูกค้าธนาคารเข้ามาต้องการแหล่งเงินทุน นะครับแต่ธนาคาร ลูกค้าเป็นเกษตรกรที่มีคุณภาพ ที่สำคัญกว่านั้นท่านมีความมั่งคั่งนะ ท่านร่ำรวยนะ ใครบอกว่าพี่น้องเกษตรกรยากจนเนี่ย คิดคิดใหม่นะครับเติมคำเหล่านี้ลงไปไม่ได้ ต้องคิดว่าพี่น้องลูกค้าโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรลูกค้าธกสเป็นคนที่มีคุณภาพ
ระดับกลางไม้เตี้ยไม้เรี่ยดินแล้วก็ไม้ตรงสูงนอกจากนั้นก็จะมีส่วนที่พักอาศัยแล้วก็พื้นที่สำหรับการเพาะปลูก
ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ โชคไพศาลChannel โชคไพศาลฟาร์มนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ